สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ วันนี้เราไลฟ์สดกันใช่ไหมคนที่ยังไม่เจออาจารย์ เจอกันพรุ่งนี้ตอน1 ทุ่มนะจ๊ะ อีก 6 ราศีที่เหลือนะจ๊ะ มา เรามาอัปเดต เอ้ยไม่ใช่อัปเดตสิ random เรามา random คลิปกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ เมษาแล้วจะมีรักหรือเปล่าสำหรับคนโสดๆหรือสำหรับคนไม่มีคู่สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่แบบรอแฟน รอคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ย ดูซิว่าเมษาเนี้ย จะมีใครมาจีบเราไหม <laughs> ถ้าเขาไม่มาจีบเราเราก็ไปจีบเขา <laughs> โอเคไหมอ่ะมาขอดูสถานการณ์ก่อน random คือการส่งสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างเราดูกันก่อน ชีวิตเป็นยังไง ชีวิตคุณเป็นยังไง ถ้าชีวิตคุณตรงกับที่อาจารย์อ่านไพ่ก็ไปต่อเลยนะจ๊ะ มาดูชีวิตของคุณกัน รออะไรจ้ารออะไรโยรออะไร รอคนเก่ารอคนเก่ารอคนที่จากไปรอข้อความ รอคนที่จริงใจ รออะไรอยู่จ๊ะ The Empress อาการของคนที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง อาการของการตัดสินใจรออะไรเนี่ย มีการเฝ้ารอในบางสิ่งบางอย่างนะจ๊ะสองดาบ The Fool รอการเริ่มต้นใหม่ รอการลืมใครสักคน จะลืมเขาได้ไหมนะ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า รออะไรอยู่คะไพ่ของคุณที่เห็น การมองไปข้างหน้า การมองหาสิ่งใหม่ๆกับชีวิตการเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ของการเดินทาง หนึ่งการเดินทางไปไหนเนี่ย ไปพักผ่อนหย่อนใจได้ไปเที่ยวได้ หรือการโยกย้าย บางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่กับ ที่ทำงานหรือบางคนรองานอยู่รองานอยู่รองาน เปลี่ยนแปลงบางคนมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง สถานที่ทำงาน โยกย้าย ย้ายงาน ย้ายการ ย้ายบ้าน ย้ายอะไร ย้ายอะไร บางคนอยากได้งานใหม่ แต่ว่าที่ใหม่นั้นมันอยู่ไกลจากที่เก่าหรือเปล่านะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะได้เข้าสังคม ได้เจอผู้คนมากมายเข้าสังคมมีสังคมมีการแวดล้อมก้าวหน้าในอาชีพการงานดี ถ้าคุณทำงานประจำก็มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนั้นนำมาซึ่งผลสำเร็จนะจ๊ะแต่ชีวิตมีอุปสรรคเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลามีปัญหาอะไรเข้ามาพยายามใจเย็นๆมีบางคนที่จะอยู่ในอาการของการย้ายไม่แน่ใจว่าจะอยากย้ายไหมบางคนไม่อยากย้ายกลัวไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะจ๊ะ หรือในบางคนนะคะมีเกณฑ์ของการแอบรักแอบชอบใคร แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่า เราจะเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า เรายังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เกณฑ์ของคนที่เรากลัวกลัวเกินไป กลัวการเริ่มต้นใหม่กลัวเจ็บอีก อารมณ์นั้น ไพ่ของคุณเนี่ยไพ่มองถึงคนที่ทำงาน ไม่ได้มองถึงความรักสักเท่าไหร่นะจ๊ะ พยายามตัดใจจาก วงจรต่างๆของคุณมีการตัดใจตัดสัมพันธ์บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกับใครบางคนที่ทำให้เราเศร้าใจหรือในใครบางคนอาจจะอยากย้ายที่ทำงานเพราะว่าอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่อยากเจอกับคนที่ทำงานอีกแล้วนะจ๊ะมีเกณฑ์ของการได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือหรือพบเจอกับคนเก่งๆได้ร่วมงานกับคนเก่งมีความสามารถคุณเองก็มีความสามารถด้วยเหมือนกันนะจ๊ะไปดีนะถ้าย้ายนะถ้าคุณได้ย้ายงานนี้เป็นงานที่ดีทีเดียวถามว่าดีไหมเยี่ยมเลยนะจ๊ะแต่ว่าคุณอาจจะเกิดอาการเกรงอาการกลัวเกินไปก็ได้นะคะการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขอให้ตัดสินใจที่จะสู้เท่านั้นเองชีวิตต้องสู้นะจ๊ะอย่าไปกลัว การตัดสินใจใดๆก็ตามการเริ่มต้นชีวิตการคบหากับใครหรือการทำงานยังเป็นหนทางที่คุณจะต้องเจอเป็นความตื่นเต้นความเร้าใจหรือเราไม่รู้หรอกว่าไอในอนาคตข้างหน้าเนี้ยเราจะเจอสิ่งใดบ้างแต่ก็คุณก็พร้อมที่คุณจะไปนะจ๊ะถ้าในเมื่ออยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆแล้วมันไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขคุณพร้อมนะในบางคนเพิ่งจบจากรักมาโดนเทมาหรือเทเขาก็ไม่รู้แหละอาจจะโดนเขาเทมาหรือคุณเทเขาก็ได้เช่นเดียวกัน คือรักเก่ามันไม่ดีไม่ได้รับการเติมเต็มอีกแล้วไม่ได้มีความสุขอีกแล้วดูเหมือนหนทางในวันข้างหน้าที่มีมันจะเจอทางตันตันหนทางเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะไม่อยากอยู่กับรักเก่าอีกแล้วรักตัวเองน่าจะดีกลับมารักตัวเองโสดสวยระรวยมากน่าจะเป็น keyword ของคุณในไพ่ใบนี้นะจ๊ะ เป็นคนฉลาดเป็นคนที่รักตัวเองเป็นคนที่เริ่มเขาเรียกว่าเรียนรู้และเติบโตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะจ๊ะ เราโดนมาเยอะอะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะแล้วก็มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่อยากมีใครแล้วถ้าการมีใครนั้นทำให้ฉันต้องเสียใจผิดหวังหรืออกหักนะรักตัวเองเป็นแล้วค่ะที่ผ่านมาก็โดนมาเยอะเหมือนกันค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์มาอยู่หรือคุณอาจจะไปเจอความรักที่เป็น third ก็ได้เหมือนเขาอาจจะไปจีบคนอื่นหรือว่าเราสองคนไปกันไม่ได้อีกแล้วนั่นแหละเราให้เขาเท่าไหร่เราก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเพียงแต่ใจของคุณยังต้องรักษาใจรักษากายรักษาความรู้สึกแค่นั้นแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ถ้าคุณมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วเจ็บน้อยลงเนี่ยคุณจะรู้สึกดีใจขึ้นมาทันทีเลยว่าถ้าเรารู้อย่างนี้เราเลิกซักก็ดีแล้ว <laughs> รู้สึกว่าการเลิกแล้วทำให้เรารู้สึกปลดปล่อย รู้สึกทำให้เรามีความสุขมากขึ้น กับการที่เราพยายามยื้อรั้งอารมณ์นั้น เพราะว่าการยื้อการรั้ง มันทำให้คุณค่อนข้างเครียดคิดมากจิตตกนอนไม่หลับ ไม่ว่าเขาจะทิ้งเราหรือเราจะทิ้งเขาเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณทีเดียวนะจ๊ะ The Death เนี่ย The Devil แต่ ใช่ในอารมณ์และความรู้สึกยังตัดไม่ขาด ยังเจ็บอยู่ยังทุกข์อยู่ ยังทรมานอยู่แต่ว่ายังวนเวียนอยู่ แต่ว่าคนที่จะให้กำลังใจคนที่จะให้อ้อมกอดที่ดีได้ ก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวนะอ้อมกอดที่ดีที่สุดคือครอบครัว บางคนอาจจะมีเกณฑ์ย้ายไปอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง บางคนเป็น single mom single dad นะจ๊ะ รักตัวเองรักลูกรักครอบครัวน่าจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าใครเขาไม่รักเรา ใครเขาไม่กอดเรา เราก็ควรจะกอดตัวเอง ดีนะ อาจารย์มองไพ่ของคุณ ใช่มันยังผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณ ตัดยากเหลือเกิน เจ็บนะ แต่ก็พร้อมที่จะก้าวใหม่ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในความรู้สึกแบบนี้มายาวนานแล้วก็ได้ เจ็บจนชิน เจ็บจนชา เจ็บจนแบบเราทำใจได้กับความรู้สึกแบบนี้แล้ว เหมือนกับเจ็บน้อยลงแล้ว ทุกข์น้อยลงแล้ว เตรียมการเริ่มต้นใหม่ ใครที่เข้ามาก็อาจจะดูดูไปก่อน อาจจะลังเล มีคนเข้ามาไหม จริงๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ คุณเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะ จะบอกเลยอะไพ่ของความเก่ง ไพ่ของคนที่แบบมีจิตดี มีเมตตากรุณา จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจงามหลาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเราเป็นคนเดเนี่ย เราเป็นคนที่ใครๆก็รัก ใครๆก็ต้องการ เพราะฉะนั้นอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นเป็นพอ โอเคไหม นี่คือพลังงานของคุณ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นธนูThe Death พฤศจิกค่ะ ธนูพฤศจิก มังกร มังกร ไฟ เมษสิงห์ธนูลม เมถุนตุลกุม โอเคไหมอ่ะ มาดูกันว่าเมษานี้ค่ะเมษานี้การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ย เมษานี้จะมีรักเข้ามาบ้างไหมจะมีใครเข้ามาเคาะประตูหัวใจ จะนำความรักมาให้เราบ้างหรือเปล่า เปิดใจ เปิดใจ อย่าไปปิดใจค่ะ ถ้าเราไม่รู้ ถ้าเราไม่คบเราไม่รู้หรอก ว่าคนที่จะเข้ามาเขาดีหรือไม่ดี โปรไฟล์เขาอาจจะไม่ดี แต่เขาอาจจะจิตใจดีก็ได้ เมษานี้ค่ะ จะมีรักเข้ามาหรือเปล่าคะ จะมีรักเข้ามาไหม มีไหม มีไหม เมษานี้ The High Priestess โอ้โห คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่ให้ระวังคนมีเจ้าของแล้วกัน ระวังพวกมีเจ้าของ พวกเมียเผลอผัวเผลออะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ บอกเลยเสน่ห์ล้นเหลือจริง ๆ มองซ้ายมองขวาดูว่า คุณเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคน อารมณ์ค่อนข้างจะ sensitive อะก็ไม่กล้ารักใครไหมเพราะว่าเวลารักใครแล้วทุ่มอกทุ่มใจเหลือเกิน สร้างกำแพงสูงมากๆเลยแล้วก็อยากอยู่คนเดียวแล้วอะกลัวใจตัวเองไหมอาจจะเกิดอาการของการตั้งกำแพงสูงๆเพราะกลัวใจตัวเอง กลัวตัวเองว่าไปชอบเขาไปรักเขา แล้วคุณเป็นคนรักใครแล้วรักจริงไงนี่แหละกลัวสิ่งที่คุณกลัวคือกลัวตัวเอง อารมณ์นั้นหรือเปล่า อยากโสดอ่ะ อยากโสด อยากอยู่แบบนี้เลย ไม่อยากมีใครแล้ว ตั้งกำแพง Knight of Swords นะไง ถือดาบมาสักขนาดนี้บางคนดูดุนะ มีเสน่ห์ก็จริง แต่ดูดุดูตรงไปตรงมาไม่ค่อยหวานหรอก อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์คุณpeak peak อยู่นะคะ บางคนเซ็กซี่มาก ในบางคนยังไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครหรอ เพราะว่ายังไม่ลืมคนเก่าๆอยู่หรือเปล่า The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune มาบอกอะไร Six of Cups นั่นไง คนเก่ายังไม่ไปเลยนะคนเก่าน่ะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ยังรอคนเก่าอยู่ไหม หรือว่าใจของคุณยังไม่เปิดรับใคร จะมีใครเข้ามามีคนเก่าหนึ่งนะ คนเก่า คนเก่า คนเก่าที่อยู่ในใจ ถ้าคนที่อยู่ในใจ คุณไม่เอาคนนี้ออกไปจากใจ คนใหม่จะเข้ามาได้อย่างไร สองไม้เท้ายังรอเขาอยู่เลย ยังรอแบบนิ่งๆอ่ะ รอแบบไม่ทำอะไร แต่แบบก็หวังในใจเล็กๆ เพราะยังคิดถึง The Magician มีสิคนหนึ่ง คนเก่าจะเข้ามาสอง คุณอาจจะเจอคู่ที่แบบ มาพบมาเจอกันโดยบังเอิญหรือในบางคนอาจจะไปเจอคนรักที่บ้านเก่าบ้านเกิดก็ได้ เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมไม่เคยเจอกัน 10-20 ปี พอไปเจอกันมัน in love มันปิ๊งปังขึ้นมา มีแน่นอนนะจ๊ะ เจอโดยบังเอิญ เจอโดยไม่ได้ตั้งใจ เจอแล้วแบบว่ารู้สึกได้เหมือนกัน เขาชอบเราอ่ะอาจารย์เขาชอบเราแล้ว ถ้าเขามองเราอาจารย์เขามองเรา ถ้าไม่มองเขาจะรู้ได้ไงว่าเขามองเราอ่ะ <laughs> นั่นแหละ มีแน่นอนนะจ๊ะ คนเก่าก็จะกลับมานะจ๊ะ แล้วคนใหม่ก็จะเข้ามาเหมือนกัน ทีนี้แหละเวลาไม่มีใครก็ไม่มีเลยนะ แต่เวลาเข้ามาเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเอาคนเก่าหรือจะเอาคนใหม่ดี แต่จริง ๆ อาจารย์มองว่าไพ่ของคุณคนเก่าไม่ work อ่ะ มันไม่ happy ที่ผ่านมาคนเก่าก็ไม่ได้ happy ถ้ามัน happy มันดีคงไม่เป็นคนเก่า เพราะฉะนั้นเปิดความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ดีไหม ความโสด ความสวยเรามีเราเลือกได้นะ เราเลือกได้นะ ไม่ใช่ว่าเราเลือกไม่ได้ การเริ่มต้นใหม่จริงๆนะอาจารย์มองถึงการเริ่มต้นใหม่แต่คุณเป็นคนชัดเจนอะบางทีก็ชัดเจนเกินชอบความตรงไปตรงมาไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือเหมือนเรารู้สึกว่าคนมาชอบอะไม่ใช่สเปคอะเราขี้เกียจเสียเวลาขี้เกียจคุยอะไม่รู้จะคุยทำไมอาจารย์อารมณ์เนี้ยเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเขามาชอบแต่อาจจะไม่เอาอาจจะดูก่อนอาจจะไม่แบบไม่ใช่สเปคเราหรืออาจจะเป็นคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะก็ได้เหมือนกันบอกแล้วว่ามีเสน่ห์กับคนที่เป็น คนไม่โสดมากเลยนะ เมษานี้ เนี่ยคุณเป็นคนแข็งแข็งน่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดูมีบารมีดุดุ ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยถ้าเวลา friendly friendly จัดเลยนะแต่ถ้าเวลาไม่คือก็ไม่ได้อยากคุยกับใครปะก็ไม่ได้อยากให้ความสนใจ อาจารย์มองว่าจะมีเด็กเด็กมาชอบเขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะอายุต่างกันละกันอายุต่างกัน พบเจอในการเดินทางได้พบเจอที่บ้านเก่าคนเก่าๆได้คนที่แบบว่าเมื่อก่อนเราเคยเรียนกับเขาหรือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องได้เหมือนกันแต่อาจารย์ให้น้ำหนักกับเด็กไว้เด็กเยอะนะ ชอบเด็กป่ะถ้าชอบเด็กก็ลองดูแต่ว่าถ้าต่างกันมากเกินไปก็คุณก็อาจจะคิดคุณเป็นคนเลือกเยอะเป็นคนช่างเลือกเป็นคนช่างเลือกเป็นคนช่างคิดคิดอันนู้นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคนพบเห็นเนี่ยบางคนมีไฝในที่ลับถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีไฝบริเวณหน้าอกหรือว่าข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็มีข้างล่างเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของเซ็กแล้วก็คุณเป็นคน friendly ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเช่นเป็นคนมีน้ำใจปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นแต่อย่าให้ร้ายนะถึงเวลาใจดีก็คือใจดีนะแต่ถ้าเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูเหมือนกันนะก็ให้ระวังแล้วกันคนที่เข้ามาเนี่ยเขาถูกอกถูกใจคุณแหละแต่ว่าเขาถูกอกถูกใจคุณเพราะว่าหนึ่งคุณก็อาจจะหน้าตาดีมีเสน่ห์อย่างที่บอกบางคนแต่งตัวเซ็กซี่มากแต่การแต่งตัวกับนิสัยต่างกันมากบางคนอาจจะดูดีโปรไฟล์ดีดูดีมีชาติตระกูลดูมีสตางค์ดูมีฐานะคนที่เข้ามาอาจจะอยากสานสัมพันธ์ด้วยเรื่องแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นบางคนอยากจะมาสานสัมพันธ์แค่เรื่อง 18 บวกหรือว่า one night stand อะไรอย่างนี้หรือโดยโดดเด่นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเป็นคน friendly เกินไปคนที่เข้ามาเขาเลยคิดว่าคุณดูง่ายๆแต่คุณไม่ง่ายนะจะบอกให้เลยคือคนเขาอ่านคุณไม่ขาดเป็นคนที่อ่านยากมากดูเหมือนง่ายแต่ยากดูเหมือนยากแต่ง่ายดูเหมือน friendly แต่เวลามีโลกส่วนตัวก็อย่ามายุ่งกับฉันคุณเป็นคนที่คนเข้าถึงยากอ่านคุณยากบอกตรงๆเพราะบางคนแต่งตัวแบบ แบบแต่งตัวล่อแหลมอะเร้าอารมณ์อะแต่ชอบทำบุญชอบไหว้พระไม่ชอบคือมีตรรกะมีความคิดเป็นของตัวเองคือคุณมีพร้อมสำหรับทุกอย่างแล้วเลือกเยอะค่อนข้างจะคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะสกรีนแบบมันนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เป๊ะอันนี้ก็ไม่เหมาะอะไรเงี้ยคุณคิดเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นการคิดเยอะของคุณนำมาซึ่ง ถามว่ากำแพงสูง ก็ยากหน่อยเดือนนี้จะมีคนเข้ามาแหละค่ะแต่ว่าก็ต้องเลือกเลือกดูแล้วกันเลือกเลือกคุยเลือกเลือกดูแล้วกันแต่คุณจะไม่ค่อยอยากจะสานสัมพันธ์กับใครหรอกใจของคุณเป็นใจที่ยังปักอยู่กับใครที่ไม่เคยลืมต่อให้คนใหม่มาสัก10 คนคุณยังอยู่ใจคุณอยู่กับคนเก่าคนใหม่คุณก็ไม่เปิดรับนะคะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันว่าจะเป็น random อะไรโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ